อุ้ยพุ่งอย่างนี้ ไม่มีทีมไหนได้เปรียบเรื่องเกมรับเลยเว้ย
กระแทก
มีมีโกลทุกทีมเลย
พุ่งเมื่อกี้ อ่ะเรื่องเหรอ
หมดแล้ว
ใช่เหรอ หมดแล้วเหรอ พี่น็อตหมดแล้วเหรอ
ให้ของอีกทีมเดียวหมดแล้ว
ผมได้ถอดถุงมือไปอาบน้ำแล้ว
เมื่อกี้เราเข้า สามทุ่มกว่าป่าวะ
กว่าด้วย ไม่อะไรผมถอดแล้ว
ใช่ป่ะ
นี่ก็เกมนี้เกมหน้าก็จบแล้วนะ
อีกเกมหนึ่งเปล่าเพราะว่าเขาไอ้นี่นี่
ไม่อะไรคนอื่นเยอะแยะ
หรือเปล่าวะ เพราะว่าเขาไอ้นี่ไงออกช้า
นี่อีก คนอื่นเยอะแยะไม่เป็นไรผมอาบน้ำอาบท่าแล้ว ต้องให้ต้องให้ซาร่ายิงตลอดเลย ซาร่ายิงดีไง ถ้าเป็น เอส พี นี่เสร็จเลยนะ
อืมใช่สวย
ซาร่ามันยิงสวย ลองนอกอาบน้ำรอตัวแห้ง
ได้เกมเปล่าวะเนี่ย
กี่โมงครับพี่
สิบห้า เราเข้าเมื่อกี้
เราเข้ากัน
สามทุ่ม เกือบเกือบสิบป่ะวะ
ใช่ เราไม่ได้เป๊ะอ่ะ กว่าจะเก็บของกว่าจะอะไรอ่ะ น้ำเงินเขาฉีกดีมากเลย
อืม สวย
แล้วบอกว่าถ่าย
ใช่อีกเกมนะเว้ย ต้องพักวันพุธแล้วมั้งเนี่ย
พี่จะไปเล่นเหรอ
อาจจะต้องพักหน่อยเว้ยสักสองสามอาทิตย์
อะไรพี่
อ้าวกลับเลยเหรอ
อ้าว
โอ้โหพี่น็อตไม่อยู่นี่กลับเลยเว้ย
หายเลยนี่เราได้เล่นอีกป่ะพี่ได้ดิ
ไม่อีกเกมหนึ่งนะ
ไม่ได้ เกมมันเป็นของกับที่
ไม่เพราะว่าเราเข้ามาเขายังออกไม่หมดไง
เออ
มี
เราไม่เป๊ะ
มีทีมอื่นออกอยู่
เราไม่ติด
อีกสองเกมอ่ะ
หรือว่าเขาจะปิดไฟเหมือนครั้งที่แล้วครั้ง ในเวลาปิดเลย
อืม
เราส่ง
ส่งมาก็กลับไม่ได้
ไม่เราส่งเขาส่งมาปุ๊บเราส่งคืน
เอา
ไม่ได้แล้วพี่วันนี้บอลเข้าผม
วันนี้ของบอลดีมาก
อืม
มันต้องไล่ไล่ปล่อยให้เขาแบบเล่น
ตึงตึงเติมให้ผมเลยอ่ะ
ประกบตลอดก็ไม่มีใครกล้าส่งให้เหมือนกันนะ
ผมยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
คือง่ายๆอ่ะเจอทีมเนี้ยต้อง press ต้องประกบตั้งรับไม่ได้ พอตั้งรับโอ้โหเขาวิ่งแบบเสียบของโคตรสวยอ่ะ
แล้วต้องส่งอีก
ทำเกมเร็วมาก
ไม่หมาแต่ส่งไปก่อน
เหนื่อยเลย
หมาก็
ธรรมดาพวกนี้บอลเดินสายอยู่แล้ว
ต้องเตรียมแผน แล้วก็เต็มที่ละไปแค่นี้แหละ
โอ้ยกระโดด
แล้วแต่พี่อ่ะ
เหมือนนักรักบี้เลย
เออว่ะ
กระโดดดีดีดิเกมแรกแม่ง
ไม่มีเจ็บอ่ะลงพื้นอ่ะ
ล็อกหมดนิ่งเลยเยี่ยมนิ่งเลย ไม่ไปเลย
ในวันที่แข่ง
เนี่ยแล้วจับอยู่เลยนะ
เราส่งแบบมีมีมีส่งมาส่ง
ยาก
ได้เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นนะ
ช่องช่องเน้น
แต่ต้องเตะเตะนี้ใช่ปะ คู่แรก
อุ้ย
ๆผมว่าเราสู้ได้นะ
คู่แรก
ได้ได้
เหนื่อยไง
แต่มัน
หมดแรงก่อน
เฮ้ยพี่เราแต่จะบอกว่า
เมื่อกี้หลังเราไม่มีเลยหลังแบบธรรมชาติ ไม่ไปลงหลัง
พี่หมีไง พี่หมีไม่มา
พอแบบไม่มีหลังแบบที่เล่นหลังจริงๆอ่ะ
ถ้าพี่หมีพี่ออดอยู่ช่วยนะสบายใจเลยนะ
สบายใจเลย ตามสภาพพี่ แต่ว่าก็เล่นกับเล่นกับอย่างนี้ก็ดีนะแบบพัฒนา
ชิงอะไรกัน
ตัวเองด้วย
โอ้ยแรง
เก็บคะแนนกันไป
เลยอีกแล้ว แรงเหลือ
เก็บคะแนน
ไม่เยอะมาก เฮ้ยมันตอบผมแล้ว
ค่าสนามด้วยไง
โอ้โห
ใส่ควาย
แต่ว่ามีแต่ว่ามีแต่ว่ามีกรรมการให้
มีพี่มีมีตาย
มีรางวัลให้ ไม่แน่ใจว่า
อ่าเราส่งครั้งแรกจบที่สอง
โอ้โห
เนี่ยยี่สิบทีแน่ ฝรั่งพาไปดูด้วย
จริงๆทีมพันทิปก็เล่นประมาณนี้นะ
เออพี่ไปเล่นประมาณนี้เหรอ
ไม่ทีมพันทิปอ่ะที่เคยเล่นกับเราอ่ะ พี่ออดไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากให้มาไงกลัวเก่งเกินไง
ไม่เป็นไร
มันก็ประมาณนี้แหละเขาก็เดินสายเหมือนกันประมาณนี้แหละ
สู้ได้หมดแล้ว
เขาเลยไม่ไม่อยากมาไง
ตามอยู่หลังจะเติมเตะปาก
อ่ะหมดแล้ว กลายเป็นคนแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ได้ได้กี่คนวะเนี่ย
ไหน สี่คน อายุด้วยนี่หว่า
สี่คน ยูด้วยยูด้วยห้า
อายุด้วย
เคยเห็นบอล
ยืนโกงนี่ด้วย
มีแข่งแชร์ มีฝรั่งเล่น สเปน แล้วมันเล่นบอล แล้วมันมีมันไม่ได้
นี่วันนี้เร็วนะ
มันเตะ
ทำไมวันนี้เร็ววะ
มันมีมันมี
ผมว่าน้ำเงินโหดสุดละ น้ำเงินเขาแบบนี่
นี่กันนี่
เขารู้รู้จังหวะอะไรเนี่ยที่สังเกตเนี่ย
อืม
มันเป็นเอ่อวันวันวันเลย
คนใส่แว่นน่าจะไม่ใช่ตัวจริงเนี่ย
ของ
ไม่มีไม่มีเสื้อ เออเขาไม่มีเสื้อ
โอ้โหน้ำเงินแม่งผมปิดไม่ได้เลยว่ะเนี่ยปีกอะปีกซ้ายเอาไม่อยู่
ใหญ่ๆ
โคตรเร็วเลย
โอ้ใหญ่
จะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ลูกตายลูกตาย ลูกตายครับลูกตาย
ลูกเดียว คนแน่ยิงจัดเลยวิ่งหลบกันหมด แล้วไม่มีแล้วฝั่งเขาก็มี
โหลูกตายยากนะเนี่ยออกช้าด้วย
เออยิงแล้ว
เดียว
โอเค
อุ้ยแย่